สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว VS Ultra Woven 88S น่าจะเป็นไม้ตัวท็อปของตระกูล Ultra Woven ก็ได้นะ จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในตระกูล Ultra Woven เนี่ย หลักๆก็จะเป็นสายความไวเนาะ balance หัวน้อยๆ อะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้ลองกันแล้วนะครับ เพราะว่าไม้ออกมาเป็นปีๆแล้วเนาะก็อาจจะค้นพบว่าหัวมันไม่ได้หนักมากก็จริง แต่ความแข็งหรือว่าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมี และถ้าเป็นในมือกลางๆอะไรผมคิดว่ามันยังพอมีความหน่วงความหนักอยู่นะ มันไม่ได้ใช้ง่ายอย่างตัว Ultra Woven 70X แล้วก็ 70II เลยนะครับ มันเป็นไม้ที่ขยับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยเนาะแม้ว่าสเปคโดยรวมต่างๆเนี่ยมันอาจจะคล้ายกันนะ แต่เรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าอะไรที่อัดมา มันทำให้ไม้ค่อนข้างใช้งานยากขึ้น เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสเปคเทคโนโลยีกันนะว่ามันทำอะไรขึ้นมาบ้าง อะไรได้ผลบ้างอะไรไม่ได้ผลบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับในส่วนของสเปคนะวัสดุก็เป็น 40T Japan High Modulus Graphite นะครับก็วงเล็บเป็นของ Mitsubishi วัสดุแต่ละยี่ห้อเนี่ยเอาจริงๆคุณสมบัติมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับถึงจะเป็น 40T เหมือนกันไอ้เลขข้างหน้าที่เป็นเลขตัว T เนี่ยมันบ่งบอกถึงความทนอย่างเดียวนะซึ่งในวัสดุมันก็มีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับมีพารามิเตอร์อื่นๆอีก อย่างเช่นเรื่องความยืดหยุ่น การคืนตัวหลักๆก็ประมาณนี้นะครับที่เห็นได้ชัดในพวกไม้แบตนะโดยของ Mitsubishi เนี่ยเท่าที่ผมรู้ข้อมูลนะครับถ้าเทียบกับตัวแบรนด์ทั่วไปที่เขาขายเป็น General อะไรอย่างนั้นนะที่มันเป็น 40T ปกติอะไรเงี้ยของ Mitsubishi จะได้เรื่องของความยืดหยุ่นที่มากกว่า แล้วก็คืนตัวได้ดีกว่า ซึ่งความยืดหยุ่นที่มากกว่าก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าอะไรประมาณนั้นนะการคืนตัวได้ดีกว่าก็เรื่องสปริงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หลักๆของ Mitsubishi อีกอย่างหนึ่งด้วยนะในเกรดที่มันมีความทนเท่ากันอย่าง 40T อย่างเงี้ยมันจะมีในเรื่องของความหนาแน่นแล้วก็น้ำหนักอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับที่น้อยกว่าแบรนด์อื่นหน่อยนึงเนาะมันก็ช่วยทำให้น้ำหนักโดยรวมของไม้อะไรเงี้ยมันน้อยลงได้ด้วยนะครับซึ่งใน 40T ของ Mitsubishi เนี่ยก็มีหลายแบบอีกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้แบบไหนนะ แต่โดยรวมคร่าวๆเนี่ยมันจะเด่นในเรื่องคุณสมบัติพวกนี้ที่มากกว่าแบรนด์อื่นนะ ซึ่งจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่ว่าจะเด่นมากเด่นน้อยในคุณสมบัติไหน แต่โดยรวมก็จะเด่นกว่าในเรื่องของพวกนี้แหละ balance นะครับ balance เนี่ยอยู่ประมาณ 293 นะเท่าที่ผมดูมา 293 ถึง 295 ประมาณนั้นนะครับ ค่อนข้างเบานะ ตัวหัวไม่ได้มีน้ำหนักมาก แล้วก็ตัวก้านเนี่ยค่อนข้างมีความแข็งด้วย ซึ่งแข็งมากไหม ผมคิดว่ามันก็แข็งอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่หลักๆ คือมันคืนตัวดีไง มันเลยไม่ค่อยงอได้ง่ายแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งในการวัดความแข็งเนี่ยใช้เครื่องกดออกแรงกดอะไรเงี้ยกับการตีอ่ะ ผมว่ามันแทบจะต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าการออกแรงกดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยจะนับคุณสมบัติเรื่องการคืนตัวไงแต่พอออกแรงตีอย่างเงี้ยเราเช่นเราออกแรงไป10แล้วมันคืนตัวมาดีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่งอให้เราเลยก็ได้นะครับถ้าเทียบกับตัวเครื่องกดออกแรง10มันก็อาจจะงอหน่อยนึงแค่นั้นมันก็จะต่างกันเพราะงั้นถ้าดูในส่วนของสเปคเนี่ยเขาจะบอกเป็นก้านกลางถูกไหมซึ่งมันก็อาจจะกลางในการวัดความแข็งของก้านด้วยเครื่องมือนะแต่ผมว่า ตีจริงอะผมรู้สึกว่ามันเป็นก้านค่อนแข็งนะครับเพราะด้วยความคืนตัวของมันเนี่ยดีมากๆนะขึ้นเอ็นได้สูงสุด 30 ปอนด์นะครับน้ำหนักก็มี 4U G5 นะก็ประมาณนี้นะครับสเปคมันทำออกมาก็เป็นไม้ไวไหมก็เป็นไม้ไวเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าก้านมันเอาอยู่แล้วก็น้ำหนักหัวไม่เยอะมันตามมือนะครับแต่จุดที่สำคัญและมันต่างจากไอตัว Ultra Woven ตัวอื่นๆเนี่ยคือเรื่องของความแข็งแล้วก็น้ำหนักนะผมรู้สึกว่ามันต้องการการใช้ข้อมือ หรือว่าต้องการการใช้แรงที่มันมากขึ้นมันไม่ได้สบายเท่ากับตัว Ultra Woven 70 II นะครับซึ่งตัวสเปคโดยรวมตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับตัว Ultra Woven 70 II นะซึ่งมันคล้ายไหมก็คล้ายนะครับในเรื่องของ balance ในเรื่องของอะไรเงี้ยแต่ตอนเหวี่ยงจริงอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีความหนักแล้วก็มีความแข็งอะไรกว่ามากนะครับตัวนั้นอาจจะออกแบบสบายไปเลยนะถ้าเทียบกับตัวนี้นะต่อมาก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีอันแรกก็เป็นรูปแบบเฟรมเนาะรูปแบบเฟรมเนี่ยคือดูเผินๆเนี่ยน่าจะนึกออกกันเลยนะทั้งหน้าไม้แล้วก็ลักษณะการปาดเป็น arrow นอกในอะไรเงี้ย จริงๆเฟรมเนี้ยถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยไอช่วงด้านล่างเนี่ยมันจะแอบบิดนิดหน่อยนะจะเป็นคล้ายๆ twist frame ของ Turbo Charging นะครับของ Li-Ning หรือเรียกว่า Trapezoidal frame ก็ได้ แต่มันจะไม่ได้ twist แบบพลิกไปเลยขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความคมมากความบางก็ไม่ได้เท่าเนาะมันจะออกแอบ twist หน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้มาก แล้วก็มีความหนาอะไรเงี้ยกว่าหน่อยนะครับแต่ของด้านบนเนี่ยผมรู้สึกว่าคล้ายๆเลยนะแต่มุมที่มันเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเฉียงน้อยกว่า เพราะงั้นในเรื่องของการชาร์จแรงหรือว่าการกดหน้าไม้อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เท่ากับตัว Turbo Charging ตัวนั้นนะโดยรวมแล้วเนี่ยลักษณะของเฟรมแบบนี้ของ Ultra Woven 88S นะครับจะเด่นในเรื่องของความไวนะความไวแน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการ Impact แรงด้วยนะครับ จากหน้าไม้ที่เป็นหน้าไม้คล้ายๆทรงแตงโมเนาะแล้วก็เด่นในเรื่องของ Swing Speed ที่มากขึ้น ต่อมาก็เป็น 1K Woven นะครับ 1K Woven เป็นชนิดของวัสดุเนาะซึ่งวัสดุของมันนี่ก็คือ 40T Japan High Modulus Graphite เอามาสานเป็น Woven เนาะเอามาสานไขว้กันอย่างเงี้ยเป็น 1K Woven นะครับก็ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของอันดับแรกคือความทนนะแล้วก็หลักๆใน Performance เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการคืนตัวที่ดีขึ้น อันนี้เขาก็บอกว่าใส่ไปทั้งเฟรมแล้วก็ก้าน มันก็จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่น แล้วก็การคืนตัวที่ดีขึ้นของทั้งเฟรมและก้านนะครับ มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความสู้มือนิดหน่อยตอนตีลูกนะ ไม่ได้แบบงอไปเลยขนาดนั้นอย่างตัว Ultra Woven 70 II หรือว่าตัว 70X ซึ่งไอ้2ตัวนั้นนะรู้สึกว่าจะเป็น 1K Woven เหมือนกันไหม แต่ด้วยสิ่งที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของไอ้ตรงก้านอะไรนี่แหละ ซึ่งก้านเนี่ยมันก็เป็น Nano Carbon Tube แล้วก็บวกก้านจากมิตซูนะครับ ซึ่งที่เขาบอกมาเนี่ยมันก็เป็นก้านที่มีความคงทนสูงเนาะ แล้วก็น้ำหนักเบา อ่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำหรับ 1K Woven นะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดแรงสั่นสะเทือนได้ด้วยเนาะ ลดแรงบิดอะไรเงี้ย มันก็คือในเรื่องของการคืนตัวนั่นแหละทำให้มันออกลูกอะไรอย่างเงี้ยดีดได้ชัดเจน ซึ่งบวกกับตัว Nano Carbon Tube นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการคืนตัวได้ดีขึ้นอีกเนาะ เท่านั้นยังไม่พอ ก็ยังใช้ C60 Fullerene นะครับ หรือว่า X Fullerene นั่นเองนะ ถ้า เรียกใน Yonex มันก็เหมือนว่าเป็นตัวที่ทำให้คาร์บอนเนี่ยยึดติดกันมากขึ้น แล้วก็เวลามันงอหรือว่ามันยืดไปอะไรเงี้ยมันก็จะคืนตัวไวขึ้นด้วยนะครับถ้าในส่วนของโครงไม้ก็คือความแข็งแรงแล้วก็การคืนตัวไวเป็นส่วนของ Performance นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเขาจะเอามาใช้ในพวกของไม้ที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วก็ลดจำนวนชั้นคาร์บอนอะไรเงี้ยให้มันน้อยลง ไม้เนี่ยที่ใช้ C60 นะเท่าที่ผมสังเกตได้นะครับหลายๆไม้ที่ใช้ C60 เนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็คือมันจะรู้สึกว่าตอนตีเนี่ยมันจะกลวงแล้วก็กังวานกว่าไม้อื่นๆหน่อย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดในพวก Nanoray นะครับ Nanoray 800 900 อะไรเงี้ยของ VS ก็มีเหมือนกัน ก็เป็น VS High Carbon 990P นะครับหรือตัว 900 เนี่ยก็น่าจะมีนะ ซึ่งไม้นี้นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะ <laughs> มันแน่นแล้วมันก็แข็งไปหมดเลยทีเนี้ยในสเปคเทคโนโลยีก็ประมาณนี้นะครับรวมกันแล้วนะข้อเสียไหมหรือผมคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อที่มันดีเกินไปก็ได้นะผมคิดว่ามันใช้วัสดุอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเต็มเกินไปนะครับเหมือนอัดมาอัดมาอัดมาอะไรเลยเงี้ยอันดับแรกอ่ะคือวัสดุมันคืนตัวดีมากๆมันดีมากๆจนแบบเราต้องออกแรงเยอะยิ่งวัสดุคืนตัวได้ดีเท่าไหร่แรงที่เราออกไปที่จะให้มันงอตอนแรกเนี่ยมันก็เยอะนะครับวัสดุคืนตัวดีเนี่ยมันหมายความว่าถ้าเราทำมันงอได้แล้วเนี่ยมันจะกลับมาจุดเดิมได้ไวถูกไหมมันก็คือแบบดีดกลับมาไวขึ้นนั่นแหละแต่ในจุดแรกอ่ะก่อนที่มันจะดีดกลับมาเนี่ยเราทำให้มันงอได้ยากนะครับไอการที่มันจะงอไปเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะนะแล้วก็ไม้เนี่ยหลักๆอ่ะผมรู้สึกมันจะออกทรงแบบ X Force 80 เลยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทื่อขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่าไม้เนี่ยที่สำคัญจากการคืนตัวไวมากๆของมันเนี่ยคือเรื่องน้ำหนักหัวนะครับคือน้ำหนักหัวมันไม่เยอะผมไม่ได้รู้สึกถึงน้ำหนักหัวมันเยอะเลยจริงๆนะไม้เนี่ยแล้วก็เป็นเฟรม aero แนวๆนี้ด้วยมันเลยส่งผลให้เวลาลูก big swing หรือลูกอะไรเงี้ยมันไม่มีน้ำหนักหัวช่วยในการงอก้านนะครับซึ่งหมายความว่าคุณก็ต้องใช้แรงตัวเองเนาะแล้วก็ใช้แรงเยอะกว่าไม้อื่นๆด้วยนะครับผมว่าตรงเนี้ยมันกลายเป็นข้อด้อยของตัวเนี้ยหลักๆเลยด้วยความแน่นด้วยความอะไรอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้นะอันดับแรกคนก็ชอบจะบ่นกันว่าค่อนข้างมีความแข็งเนาะมีความแข็งอะไรที่มันขึ้นจากตัว 70 II มากนะครับตีไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยเนาะซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะค่อนข้างเห็นด้วยในหลายๆจุดนะครับผมคิดว่าตอนแรกมันมี 70X ใช่ไหมแล้วก็ 70 II เนี่ยไม่ได้ขายแล้ว แล้วก็ออกตัว 88S มาทีเนี้ยตัว 88S อ่ะมันก็เรียกว่าไม่ค่อยบูมเท่าไหร่เนาะแล้วก็มาเป็นตัว 70 II ที่มาขายต่อแทนนะครับเอากลับมาขายใหม่ตัว 70 II ก็คนค่อนข้างใช้งานมากกว่านะผมว่าตอนเนี้ยตัวที่พอดีที่สุดในซีรีส์เนี่ยคือ 70 II นะครับคนต้องการประมาณ 70 II ที่มันมี power มากขึ้นแต่ไม่ได้ตียากขึ้นขนาดนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะซึ่งไม้เนี่ยมันอัพในเรื่องความตียากที่มากเกินไปนะครับจากเหตุผลในเรื่องของสเปคแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเนาะเดี๋ยวต่อไปไปฟัง perform กันว่ามันใช้งานยากเนี่ยมันใช้งานอะไรได้บ้างยังไงนะครับ ในส่วนของ Perform นะครับ อันดับแรกในเรื่องของ Feeling เนาะ Feeling เนี่ยแข็ง รู้สึกว่าจะมีความแข็งอยู่ แต่ก็พอยืดหยุ่นอยู่บ้างนะครับ แต่มันไม่ได้ยืดหยุ่นเยอะอะไรขนาดนั้นนะ feel ไม้โดยรวมเนี่ยจะคล้ายๆกับพวก Turbo Charging คล้ายๆเลยกับพวก N9 อะไรอย่างนั้นได้เลย แต่ความหนักอะไรมันไม่เท่าขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ทิ้งน้ำหนักหัวอะไรขนาดนั้นนะ ก็ความนุ่มของลีหนิงความ smooth อะไรเงี้ยมันก็จะมากกว่าตัวนี้หน่อยนะ แต่ตัวเนี้ยมันก็ออกตึงๆแข็งๆมากกว่านะครับ แล้วก็ feel handling อะไรเงี้ยมันจะเหมือนเป็นแท่งๆมากกว่านะเพราะว่าตัวน้ำหนักหัวไม่ได้เยอะ แล้วก็ก้านมันเอาน้ำหนักหัวอยู่ คือมันตามมือเลยถ้าใครพอมีแรงหรือว่ามีข้อมือมีความแข็งแรงอะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม้เนี่ยเป็นไม้สายความไวที่ดีมากๆไม้หนึ่งนะครับ ในการ handling นะ ในการเข้าลูกหรือว่าการออกแรงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันตามมือค่อนข้างมากนะ แต่ในเรื่องของการออกแรงมันไม่ได้ง่ายเหมือนตัว 70 II แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาก็ลูกเสิร์ฟเนาะ ลูกเสิร์ฟไม้นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถึงแม้ว่ามันจะทื่อๆหน่อยแต่ในลูกสั้นๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้กะแรงยากอะไรเนาะก็ไปตามแรงเนาะเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับสำหรับไม้นี้นะต่อมาก็เป็นลูกหยอดแล้วก็ลูก control นะครับลูกหยอดไม้เนี่ยผมว่าโอเคนะโอเคไม้มันนิ่งมากอะ <laughs> ตัวก้านตัวอะไรมันนิ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัว bouncing จากหน้าไม้เนี่ยความเด้งอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะนะมันก็เลยทำให้คุมน้ำหนักในลูก dynamic ลูกเล็กๆอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็หัวไม้มันไม่ได้หนักมากเนาะการเข้าลูกอะไรเงี้ยค่อนข้างไวแล้วก็เล่นได้หลากหลาย แต่ที่เป็นปัญหาหลักๆของไม้เนี่ยก็คือในส่วนของการ control ลูกไกลๆนะอย่างลูกยกขึ้นไปหรือตีจากหลังไปหลังอะไรเงี้ยมันต้องค่อนข้างออกแรงนะครับค่อนข้างออกแรงแล้วก็ใช้ข้อมืออะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าถ้าเราตีด้วยแขนปกติเฉยๆเนี่ยผมคิดว่ามันทื่อไปลูกมันก็ไม่ได้ไปไกลไปไกลแต่ก็ speed ไม่ได้เยอะอะไรอย่างนั้นนะปัญหาของมันเลยก็คือบางทีเนี่ยถ้าแรงเราไม่ได้คุมช่วงนะครับไม่ได้คุมช่วงที่จะตีหลังถึงหลังได้สบายเนี่ยเราก็จะกะแรงยากเนาะเหมือนไปหลังแล้วเราก็จะต้องตีไปหลังเนี่ยเราต้องออกแรงแบบแรงที่สุดของเราอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะล้นได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่นะผมว่าก็คงไม่ล้นส่วนใหญ่จะไม่ถึงมากกว่านะครับมันก็เลยทำให้การคุมน้ำหนักลูกไกลๆอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้มีแรงหรือว่าไม่ได้มีทักษะไม่ได้มีจังหวะการออกข้อมือที่ดีอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็เป็นปัญหาอยู่ระดับหนึ่งนะครับปัญหาหลักๆก็คือมันจะโชยเนาะแล้วก็ลูกวิถีอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะดีมาก มันก็จะโดนซัดกลับมาได้ ต่อมาก็เป็นเรื่องของเกมดาดแล้วก็เกมรับ เรื่องของลูกดาดเนี่ยผมว่าโอเคนะลูกเคาะอะไรเงี้ยผมว่ามันมี speed ต้นอะไรเงี้ยค่อนข้างดี ถ้าคุณออกแรงข้อมือหรือว่าหาจังหวะตีดีๆได้นะผมว่าไม้เนี่ยค่อนข้างสปริงดีนะครับ speed ต้นค่อนข้างโอเคเลยแต่ถ้าคุณใช้แขนเฉยๆหรือว่าใช้ข้อศอกเฉยๆแล้วจังหวะตีไม่ได้ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าไม้เนี่ยทื่อมากนะครับค่อนข้างทื่อเลย เพราะว่าในส่วนของสปริงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องงอก้านถูกไหมไอ้ลูกสั้นๆอ่ะเวลาลูกเคาะผมว่าไม้นี้ยังพอโอเคถึงแม้ก้านมันไม่งอมากแต่มันสปริงกลับไปแล้วมันส่งลูกไปได้แรงแต่ในเรื่องของ bouncing ที่จะช่วยดันลูกออกไปถ้าคุณไม่ได้ออกแรงข้อมือหรือว่างอก้านอะไรมันเลยเนี่ยมันมีน้อยมากนะคุณอาจจะตีออกไปแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยไม้มันตีไม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลูกดาดนะลูกดาดสำหรับไม้นี้นะครับผมคิดว่าต้องเป็นคนมีข้อมือหน่อยมีแรงหน่อย แล้วก็เอา ความแข็งแล้วก็น้ำหนักของไม้นี้อยู่นะครับจะใช้งานได้ดีมากๆเนาะส่วนในลูกเกมรับเนี่ยเคาะกลับอะไรเงี้ยพอโอเคนะส่วนการจะยกไปไกลอะไรเงี้ยผมว่าต้องใช้แรงเหวี่ยงแล้วก็ใช้ข้อมืออยู่เหมือนกันนะครับผมคิดว่าตอนผมตีอ่ะผมคิดว่ามันใช้แรงแขนอย่างเดียวอ่ะไม่พอนะซึ่งปกติการทำแบบเนี้ยในไม้ที่มันมีหัวหนักหรือว่าอะไรเงี้ยที่เราใช้ข้อมือแล้วมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยเราใช้แค่แขนนะครับข้อศอกแล้วก็หัวไหล่อะไรเงี้ยยกขึ้นไปเงี้ยมันยังพอยกได้ดีอยู่นะสำหรับไม้หัวหนักพวกนั้นนะแต่พอมาเป็นไม้หัวเบาแล้วก็ก้านคืนตัวมากๆเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับมันยกไปมันก็ไม่ได้ไปไกลเนาะแล้วก็เหินมันต้องใช้จังหวะตีที่แบบใช้ข้อมือแล้วก็ปัดขึ้นไปอะไรอย่างนั้นเลยถ้าทำด้วยจังหวะอย่างนั้นนะลูกมันพุ่งค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ไปได้ไกลนะแต่ถ้าเราไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะผมคิดว่าค่อนข้างยากอยู่นะในการที่จะทำแบบนั้นในไม้นี้นะครับส่วนลูกบล็อกเนี่ยแบบรับบล็อกกลับไปเฉยๆเนี่ยผมว่ามันต้องดันไม้ไปข้างหน้าหน่อยนะครับต้องออกแรงดันอะไรอย่างนี้มาหน่อยวางไม้บล็อกไว้เฉยๆเนี่ยผมว่าแรง bouncing ของไม้เนี่ยมันน้อยมันไม่สามารถพาลูกให้ข้ามไปได้เนาะถึงข้ามไปได้ก็อาจจะเหินๆหน่อยก็โดนซ้ำได้อยู่ดีซึ่งถ้าเราออกแรงดันมันไปแค่หน่อยเดียวอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นลูกที่มันแบบพุ่งออกไปแล้วนะมันก็ต่างกันชัดเจนนะครับต่อไปก็เป็นลูกเคลียร์หรือว่าลูกเซฟนั่นเองนะครับลูกไกลๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันต้องออกแรงข้อมือ <laughs> ต้องออกแรงทั้งแขนแล้วก็ข้อมือนะครับถึงจะใช้แขนนะมันก็จะไปอยู่บ้างแหละแต่ผมว่ามัน speed อะไรเงี้ยมันหายไปเยอะลูกไกลๆผมว่ามันไม่ได้ตีง่ายเท่าไหร่สำหรับไม้เนี่ยถ้าออกแรงไม่ดีหรือว่าไม่ได้มีเทคนิคอะไรเงี้ยผมว่ามันทื่อเลยมันค่อนข้างตีไม่ไปเลยด้วยซ้ำในบางจังหวะที่เราไม่ได้พร้อมตีมากมันค่อนข้างยากนะครับที่จะตีไม้เนี่ยแล้วให้ไปไกลๆนะต่อมาก็เป็นลูกตบนะครับลูกตบเนี่ยแทบจะเป็นไฮไลท์ไม้นี้เลยนะไฮไลท์ในเรื่องของการออกแรงยากนะครับอันดับแรกเนี่ยลูกตบอะถ้าตบจังๆไม่ได้ใช้เทคนิคหรือว่าอะไรเยอะเนี่ยผมว่าก็พอได้นะครับก็พอได้ speed ต้นพอมีแต่บางทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราออกแรงใส่แรงไปขนาดเนี้ยมันควรจะแรงกว่านี้หรือเปล่าวะ <laughs> อะไรเงี้ยมันการออกแรงแบบนั้นอะ speed ต้นมันโอเคนะครับแต่พอมันผ่านเน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยไปหน่อยนึงอะมันจะเหินเนาะแล้วก็มันก็จะเบาลงอย่างชัดเจนวิถีลูกอะมันไม่ได้ดีมากมันต้องอาศัยแบบการตีคว่ำลูกอะไรเงี้ยชัดเจนนะครับแล้วต้องอาศัยการกดข้อมือลงไปด้วยเนาะลูกถึงจะออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีน้ำหนักต่างกันคนละเรื่องกับลูกที่ใช้แขนหรือว่าการฟาดลงไปเฉยๆเลยนะครับเหตุผลก็อย่างที่บอกเนาะผมรู้สึกว่าตัวก้านมันอะคืนตัวดีเกินไปแล้วก็น้ำหนักหัวไม่ได้เยอะพอที่จะกดวิถีลูกลงได้ง่ายอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของการส่งแรงกันลูกไกลๆนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีทักษะหรือว่าไม่ได้ใช้ข้อมือจัดอะไรขนาดนั้นนะใช้กำลังจากแขนตีเป็นหลักนะครับผมว่าค่อนข้างยากแต่โดยรวมอ่ะผมว่าถ้าใช้ข้อมือหรือว่าอะไรเป็นลูกอ่ะจะออกค่อนข้างไวนะครับวิถีดีแล้วก็มีความพุ่งด้วยไม่ว่าจะเป็นตบตัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะทำได้ต่างจากไม่ได้ใช้ข้อมือชัดเจนเลยนะครับสำหรับไม้นี้นะเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยมันจะทำให้แบ่งผู้เล่นออกเป็น2ประเภทนะประเภทแรกก็คือใช้ข้อมือนะครับแล้วก็ไม่ใช้ข้อมือหรือจะแบ่งหลักๆง่ายๆคือตีไปกับตีไม่ไปเลยนะสำหรับไม้นี้นะผมคิดว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งหลายๆคนที่บ่นว่าไม้มันตีไม่ค่อยไปเนี่ยผมก็เข้าใจเขานะว่ามันค่อนข้างใช้งานไม่ได้เหมาะกับทุกคน ส่วนคนที่รู้สึกว่าตีดีหรือว่าอะไรเงี้ยผมเข้าใจเขาเหมือนกันนะว่ามันใช้งานยังไงนะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของ Performance สำหรับ VS Ultra Woven 88S นะครับสรุปนะครับไม้เนี่ยเป็นไม้ไวที่มีความคล่องตัวเนาะน้ำหนักหัวไม่ได้เยอะมีความตามมือมาก แต่ข้อเสียของมันเนี่ยจะเป็นข้อเสียในเรื่องของการออกแรงมากกว่า ถามว่า handling เนี่ยพอเป็นข้อเสียไหมก็อาจจะใช่นะครับเพราะว่ามันพอมีน้ำหนักอะไรอยู่บ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากยังพอมีความคล่องตัวอยู่ได้ในมือกลางๆแต่ปัญหาหลักๆของไม้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการออกแรงซะมากกว่าการเคาะสั้นๆ หรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้แรงนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เนาะแต่ปัญหาใหญ่จริงๆของมันเนี่ยคือการออกแรงในลูกไกลๆนะครับด้วยความที่ก้านอะไรเงี้ยมันคืนตัวดีเกินไป แล้วก็น้ำหนักหัวไม่ได้เยอะอีกเนี่ยมันเลยทำให้ต้องเค้นนะครับ ต้องใช้ข้อมืออะไรเงี้ยออกแรงได้ยาก โดยเฉพาะลูกที่จะตีให้มันตกอย่างเงี้ย อย่างลูกตบอย่างเงี้ย ค่อนข้างใช้เงื่อนไขเยอะ หรืออาจจะต้องใช้เทคนิคหรือจังหวะดีๆก็ได้ อย่างถ้าคุณไม่ได้ใช้ข้อมือมากอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องกะจังหวะในการตีคร่อมลูกให้แม่นก็ได้นะครับ มันก็จะพอมี speed ต้นแล้วก็มี power อยู่เนาะ แต่สำหรับผมนะ ถ้าผมพูดง่ายๆเลยนะ ไม้อื่นทำได้ดีกว่านะครับ อย่าง 100x อะไรเงี้ยทำได้ง่ายกว่า ความเบา ความ smooth ความอะไรเงี้ยก็มากกว่าด้วยนะ แต่ในเรื่องของความแน่นเนี่ย 100x ก็อาจจะสู้ไม้นี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม้นี้ใช้งานได้เต็มนะ ส่วนที่ดีที่สุด ส่วนที่ดีกว่า 100x เนี่ยจะเป็นเรื่องของความแน่นแล้วก็ความนิ่งนะครับ power ก็จะดีกว่า 100x ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ไม้เนี่ยมันกลายเป็นเด่นในเรื่องของการ control ซะอย่างนั้นเนาะ control ชัดเจนอะไอการคุมลูกหน้าหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าไม้มัน handling และคล่องมืออย่างเงี้ย ผมว่าการ control ลูกข้างหน้า หรือว่าการ control ลูกสั้นๆอะไรเงี้ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าไม้นิ่งมาก ถ้ามุมมองมือกลางๆ หรือว่ามือใหม่เงี้ย ผมว่ามันเป็นไม้ค่อนไวกึ่ง control เลยนะ <laughs> มันแทบแบบว่าไม่ได้เป็นไม้ power เลยอะแล้วก็ไม้นี้ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับสำหรับคนที่จะใช้งานได้ดีนะ อย่างที่ผมบอกมันจะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักก็คือตีไปกับตีไม่ไป คนที่ใช้งานได้ดีก็คือคนที่ถือน้ำหนักไม้อยู่ถือน้ำหนักไม้แล้วก็รวมเอ็นรวม grip อะไรเงี้ยอยู่นะครับ ออกแรงข้อมือได้ในระดับหนึ่ง จะใช้ไม้เนี่ยได้ค่อนข้างโอเคกว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้แขนเป็นหลักหรือว่าตีสวิงแบบพวก big swing ใช้ข้อศอกแล้วก็หัวไหล่อะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับมากกว่าการใช้ข้อมือเนาะกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันตีไม่ค่อยไปออกแรงเยอะแต่ตีไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยมากกว่า ก็สำรวจตัวเองนะว่าเป็นผู้เล่นประเภทไหนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าไม้เนี่ยแบ่งผู้เล่นเป็นแค่ 2 กลุ่มแค่นี้แหละตีไปกับตีไม่ไป ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว VS Ultra Woven 88S ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ